สวัสดีค่ะ มาสู่ช่วง Idea Chic กับซังนะคะ วันนี้เรามีไอเดียสนุกๆอะไรที่ง่ายทำได้แล้วก็ใช้ได้จริงมาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้เราเอาใจคนชอบกินขนมอ่าใครที่ทานขนมเสร็จแล้วรู้สึกว่าถุงมันสวยไม่อยากทิ้งเนี่ยค่ะ แต่เก็บเอาไว้แล้วไม่ใช้ประโยชน์นะ ก็ดูจะไม่ชิคเท่าไหร่นะคะ ลองเอามาทำ DIY สนุกๆดีกว่าค่ะ เป็นซองใส่ขนมชื่อว่า Snack Pocket น่ารักน่ารัก ก่อนที่จะลงมือทำไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นี่ซองขนมอันนี้น่ารักใช่ไหมล่ะไม่อยากทิ้ง ทำยังไง ก่อนอื่นต้องเริ่มจากตอนก่อนทานเลยนะคะ เวลาที่เราจะใช้ซองเนี่ย เราอย่าฉีกนะคะ เราเอากรรไกรค่อยตัดก่อน ตัดให้เหลือจำนวนให้เหลือขนาดซองขนมแบบใหญ่ที่สุด ตัดออกปึ๊บ พอเราตัดซองออกแล้วนะคะ เอาขนมออกก่อน นี่ ก็จะเหลือซองเปล่าๆแบบนี้นะคะ มาดูที่ก้นซอง เราพับให้เรียบอย่างนี้นะคะ แล้วตัดอีกครั้งหนึ่ง ต้องการให้มันเป็นแผ่นที่คลี่ออกมาเฉยๆ แบบนี้ ด้านข้าง เราก็ตัดเหมือนกัน ตามรอยพับแกนนี้นะคะ ปึ๊บ ได้เป็นแผ่นเปล่าๆแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำกระเป๋าพ็อกเก็ตอันนี้นะคะ โดยการเย็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันเป็นกระดาษแบบนี้เนี่ยเย็บไม่ได้กระดาษมันจะทะลุนะคะแล้วมันจะขาดเข้าหากัน เลยต้องหาผ้าสักผืนนึงค่ะ มายึดเอาไว้ด้านในก่อน เราก็มาหาเศษผ้านี่ ลายอย่างนี้ อาจจะเป็นผ้าลายดอกหรือผ้าอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ แล้วก็มากะดูขนาด ดูว่าพอดีกับช่วงไหน สมมติว่า พอดีกับช่วงนี้นะคะ เราก็ ยึดเอาไว้ก่อนด้วยกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ ลองติดบนกระดาษเลยนะคะ ติดเลยอย่างนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ติดทั้งสี่ด้าน พอใกล้จะครบสี่ด้านแล้วนะคะ จะยังเห็นว่าตัวซองมันยังมีพื้นที่เปล่าๆตรงนี้อีกเยอะมากเลย เกรงว่าเดี๋ยวมันจะไม่แนบกับผ้านะคะ เราติดเพิ่มไปอีก นี่นะคะ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่แบบนี้ เรากลัวจะไม่เนียบ เราต้องค่อยๆแกะเทปที่อยู่ตรงกลางออกก่อน แล้วมือจับไว้แบบนี้ เล็งหาว่าเอาตรงไหนของผ้าดีเนาะ อ่ะตรงนี้ละกัน กดจากตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยลอกตัวเทปที่อยู่ตรงขอบออก อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอากรรไกรตัดผ้านะคะ ตัดให้พอดีกับซอง ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ด้านหน้าเป็นซองกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นผ้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเราจะมาพับเป็นซองแบบไหนก็ได้ แต่วันนี้ซังจะมาเสนอหนึ่งแบบแล้วกันนะคะ ลองดูกันว่าทำยังไง แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะเย็บนะคะ แต่เดี๋ยวจะแจ้งก่อนว่ากำหนดจุดเย็บตรงไหนบ้างนะคะ นี่เย็บเส้นนี้หนึ่งนะคะ ตามเส้นนี้แนวนี้ แล้วก็สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ แล้วก็เย็บย้ำตามเนี่ยค่ะรอยพับต่างๆเนี่ยค่ะให้แข็งแรง โอเค เดี๋ยวเราลงมือเย็บเลยค่ะ ตอนนี้เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ โดยรอบที่จะยึดผ้าแล้วก็ยึดตัวซองขนมไว้ด้วยกัน แต่ว่าตัวซองอันนี้เนี่ยสังเกตมันจะมีลายกราฟิกน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ เราคิดว่าน่าจะตกแต่งด้วยได้เพิ่มเติมนะคะ เป็นการปัก ปักยังไงก็ได้ค่ะ ฟรีสไตล์แล้วแต่เราเลย เดี๋ยวซังจะลองปักดู ว่าเราจะปักตามลายดอกไม้นี่ก็ได้ค่ะ แทงขึ้นมาเลย แล้วก็ปักลงไป เป็นซิกแซกซิกแซกนะคะ เหมือนล้อไปกับลวดลายกราฟิกของซองที่มี